เข้าไปซื้อของในนี้มันจะมีห้างสรรพสินค้าเยอะแยะเอามารวมไว้เต็มเลย อาจารย์ทำเพราะว่า แปด ปีที่ผ่านมามีใครมาชวนทำเครือข่ายเยอะแยะอาจารย์ไม่เอา แต่อันนี้มันเป็นปัจจัยสี่ก็เลยทำสมมุติอาจารย์ช้อปปิ้งใน Lazada Lazada รู้ใช่ไหม ได้ตังค์คืน มันดีมากเลยนะ อาจารย์ก็แนะนำไป ปรากฏว่าอาจารย์ทำได้สิบวัน วันละค่าคอมเท่านี้ไม่รุ่นมาจากไหน คืออาจารย์จะบอกว่าใครที่ช็อป Lazada ใครที่สั่งไลมงไลแมงสั่งข้าวมาเขาปันเป็นตังค์ให้เราหมดเลย ฟังให้ดีๆนะ คนที่จะทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงได้สำเร็จ จะต้องคิดให้เป็น จงอย่ามองว่าตัวเองจะมีรายได้เท่าไหร่ จงต้องมองว่าคนที่เราไปชวนมาเขาจะมีรายได้ไหม ถ้าเรามองอย่างนี้เราจะสำเร็จ เพราะถ้าคนที่อยู่ใต้ล่างเขาใต้ล่างเราเนี่ยเขาไม่เลิกทำเนี่ย เราอยู่หัวเราจะมีรายได้ไปตลอด ธุรกิจตัวนั้นต้องมีสามข้อฟังให้ดีนะ ธุรกิจตัวนั้นต้องมีสามข้อ ท่องไว้ในใจหนึ่งต้องชวนแล้วเขาไม่เลิก ไปชวนเขาแล้วก็สมัครแล้วเขาจะเลิกทำไมเขาได้ตังค์คืน เขาก็ช้อปปิ้งเขาไปก็จะใช้หรือเขาจะทำธุรกิจหรือไม่เขาก็ช้อปปิ้งของเขาไปเขาก็ได้ตังค์คืน ข้อที่หนึ่งเขาไม่เลิก ข้อที่สองคนเดี๋ยวนี้ฉลาดไม่ใช่โง่นะ ลูกนะ คนเดี๋ยวนี้ฉลาดไม่ได้โง่ ถ้าให้เขาซื้อซื้อกินกินรักษายอดเดือนนี้สองสามพันอันนี้ไม่จำเป็นเลย ไม่เอาอ่ะเขาก็เลิก เพราะเขาไม่มีรายรับกลับมาเพราะบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เก่งและไม่ได้ขยันเหมือนกับเราทุกคน แต่ถ้าเขาสมัครแล้วเขามีแต่รายได้อะเขาจ่ายค่าไฟพันหนึ่งเขาได้คืนประมาณห้าบาทสิบบาท มันเป็นตังค์มันเป็นแหล่งกระตุ้นที่ทำให้คนไม่ลืมไม่ลืมธุรกิจเข้าใจไหมหนึ่งชวนแล้วไม่เลิกสองมีแต่รายรับสามธุรกิจนั้นจะต้องไม่เบียดเบียนงานประจำทำออนไลน์ที่ไหนก็ได้ เชื่อไหมแค่ลง TikTok คนก็สมัครแล้วบอกว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องมา present เลย สินค้าใดๆทั้งสิ้นเลย จริง ๆ มีเพื่อนมีฝูงนะอาจารย์ลอง present แล้วเอาเอาแค่สมัครแล้วจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ตังค์คืน มีลาซาดอด้วยเหรออู้ช็อปประจำปกติเวลาเราชักช็อปลาซาดอรู้ลาซาดอใช่ ไหม
Oh, very good.
เขาจะให้เป็นคูปองแล้วต้องเอาคูปองมาซื้อของและส่วนลดแต่ นี่เขาลงทุนกันกับบริษัทชอบจีนิกนะดิวแล้วมาปันผลเปลี่ยนเป็นตังค์เจ๋งมากเลยนะ
He very good talk. Oh, thank you.
แล้วคนที่อาจารย์มองเขาทำเมื่อสี่เดือนที่แล้วอาจารย์งงมากเนี่ยห้าสิบ top สิบเขาทำเมื่อสี่